อ๋อพอดีว่าเณรที่วัดนะครับไปบิณฑบาตที่ตลาดสดเทศบาลแล้วก็ตอนเช้าแล้วก็ได้ถุงยางอนามัยมาด้วย ก็เลยมี ก็เลยอาตมาก็เลยไปโพสต์โพสต์บอกประมาณว่าบอกให้ญาติโยมเขารู้ว่าเอ๊ะในยุคปัจจุบันเนี่ยพระ ญาติโยมกับพระเนี่ยรู้สึกว่าจะห่างเหินกัน
ครับ
เหมารวมกันไปหมดแล้วก็ญาติโยมอาจจะมองข่าวดูข่าวเยอะเกินไปหรือเปล่าอินกับข่าวที่มันเกิดขึ้นกับพระสงฆ์องค์เณรหรือเปล่า เลยทำแบบนั้น
ครับ
อาตมาก็เลยโพสต์ไปก็ว่าไปหลายๆอย่าง
อืม
ว่าเปรียบเปรียบพระสงฆ์องค์เณรก็เปรียบเสมือนนักเรียนนะโยมเนาะ
ครับ
ใครเรียนจบ ก็ได้ทำงานไป
อืม
ถ้าเป็นพระอะใครบรรลุอรหันต์ไปนิพพานได้ก็ควรค่าแก่การกราบไหว้
อืม
ปัจจุบันนี้มันเป็นสมมุติสงฆ์โยม
ครับ
พระสงฆ์องค์เณรเราก็อยู่ร่วมกับศรัทธาญาติโยม แล้วก็พึ่งพาอาศัยกัน
ครับ
แต่ว่าปัจจุบันพระญาติโยมเขาก็ไม่เข้าใจโยม ไปไปดูข่าวดูอะไรแล้วก็มาลงกับพระสงฆ์โดยที่ว่าไม่ไม่แยกแยะว่า สมควรทำไหมหรือว่าไม่สมควรทำไหม
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็อีกอีกในความคิดหนึ่งก็คือ เอ่อเราคิดไปนะว่าเอ๊ะหรือว่าโยมเขามองผิดนึกว่าเป็นซอสพริกซอสมะเขือเทศหรือเปล่า อาตมาก็โพสต์ไปนะว่าเออโยมอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่าแต่ว่าถ้าไม่เข้าใจผิดอ่ะมาทำแบบนี้มาล้อเล่นแบบนี้มันมันไม่ใช่ เณรสองรูปจะโยมเณรสองรูป ที่ว่าไปบิณฑบาตแล้วก็กลับมาแล้วก็ เดิมทีเขาเอามาเล่นเขามาเป่าเล่นกันตามภาษาเด็ก อาตมาไปเห็นก็ถามเอ้าเณรนี่มันถุงยางอนามัยนี่เอามายังไงเอามาเล่นได้ยังไง เขาก็บอกว่ามีโยมเขาถวายให้ใส่บาตรให้
อืม
แต่ตอนที่เขาถวายอ่ะเขาไม่รู้ว่ามันมีถุงยางอนามัยปนมาด้วย
เขาใส่กับ
ตอนที่เขามาเทบาตร
อืม
ตอนที่เขามาเทบาตรแล้วเขาก็มาเจอแล้วเขาก็มาเป่าเล่นกัน
เขาใส่กับ ถ ถุงอาหารมาหรือว่าแยกต่างหากครับ
เอ่ อใส่น่าจะใส่รวมกับกับข้าวเนาะที่เขาถวายกันตามปกติที่โยมเขาถวายกัน แล้วก็เณรเขาก็มาเทบาตรแล้วก็มาเจอก็เอามาเล่นกันนะมาแกะเล่นกันมาเป่าเล่นกัน
อืม เป็นผู้หญิงผู้ชายใส่บาตรอะครับ
ตามภาษาเด็กเด็กเนาะ เอ่อเณรเขาบอกว่าเป็นเป็นโยมผู้ชายท้วมๆลักษณะกระตุ้งกระติ้งนิดนึง
อืม
แต่ว่าจำหน้าไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้สังเกตขนาดนั้น
ครับ
แต่เขาจำได้ว่าของของในถุงนั่นน่ะมาจากโยมท่านนี้
อืม
เณรเขาว่าอย่างนั้นนะ มันก็อยากพูดหลายหลาย หลายอย่างเหมือนกันแต่ว่าเอาเป็นว่าอยากให้โยมพิจารณาเนาะว่าบางอย่างทุกสังคมมันก็ต้องมีดีมีชั่วปนกันไปเนาะพระดีไม่ดีโยมก็ดูออกใช่ไหม คนนั้นทำดีคนนี้ทำชั่วโยมทุกคนก็ดูออกแต่ถ้าถามว่าทุกคนดีเหมือนกันหมดไหมดีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอาตมาตอบเลยว่าไม่มีใครดีเต็มร้อยแล้วก็ไม่มีใครเลวเต็มร้อย อาตมาภาพก็อาจจะเคยผิดพลาดโยมคุณโยมก็อาจจะเคยผิดพลาดแต่ถ้าเราไปเหมารวมว่าคนผิดแบบนี้คุณไม่ใช่พระละโยมผิดแบบนี้โยมก็ไม่ใช่คนไทยละ มันก็เป็นไปไม่ได้
อืม
อย่างอาตมาถามว่าโยมเคยขับรถฝ่าไฟแดงไหมทุกคนต้องเคยแต่ถ้าถามบอกว่าถ้ามีคนบอกว่าคุณฝ่าไฟแดงคุณไม่ใช่คนไทยอ่ะคุณไม่ใช่คนดีอ่ะคุณก็รับไม่ได้ บางอย่างมันก็ต้องยังไงอ่ะ คำบ้านๆเขาเรียกว่าอลุ่มอล่วยกันใช่ไหม อ่ายังไงอะภาษากลาง ก็ไม่ค่อยถนัด <coughs> มันต้องแบ่งใจหาเนาะใช่ไหม
ครับ
แยกแยะให้เป็นดูดูผิดดูถูกให้เป็น ก็คงจะฝากตรงนี้ฮะเจริญพร
ครับ
อืมตามที่ถ่ายรูปก็มีมีหลายอันนะแต่ว่าตอนที่อาตมาถ่ายแล้วก็ถ่ายแล้วก็เลยเฉยไว้ถ่าย
อืม ๆ
โพสต์ลงไปแล้วก็เอาวางไว้แล้วก็เห็นเดนเณรเขาไปเล่นกัน
ครับ
ก็เลยนึกใจได้ว่า มาเณรเอามาเก็บดีกว่ารู้สึกไม่ค่อยดีละก็เตรียมใจเหมือนกันนะตอนที่อาตมาโพสต์ เตรียมใจว่าต้องมีอ่ะต้องมีโยมเขามาถามแน่นอนเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่
อืม อืม
มันไม่น่าจะเป็นใช่ไหมคุณโยม
ครับ
บางคนก็อินเกิน เหมือนกับเมื่อก่อนสมัยหนังเรื่องดาวพระศุกร์หรือว่าเรื่องอะไรลำยองใช่ไหม ลำยองที่ว่า มีลูกไปบวชเณรแล้วแม่กินเหล้าใช่ไหม คนเกลียด คนเกลียดแม่ สงสารลูก คนแสดงหนังไม่กล้าไปตลาดเลยใช่ไหมคุณโยม
ครับ
นั่นนะฮะเป็นอย่างนั้นนะเขาไปเหมารวมเขาไปมองว่าบางบางอย่างบางอย่าง
อืม
ยังไงเดีย มันต้องใช้วิจารณเขาว่าต้องใช้วิจารณญาณในการดูเนาะใช่ไหม
ครับ
ว่าไปเหมารวมหมดมันก็ลำบากเป็นประมาณเอ่อสิบสี่สิบห้าจะโยมเจริญพร
วัน อ๋อ ครับ แต่ตอนนี้ก็ไปเรียนหนังสือหรือ
ตามภาษาเด็ก
ตอนนี้ไปเรียนหนังสือหรือเปล่าครับ
ไปเรียนฮะไปเรียนไปเรียนวัดพระแก้ว
อ๋อนี่ไปเรียน อ๋อ ไปเรียนวัดพระแก้ว อืม
เณรเขาก็รู้อยู่ตามสภาพเณรเขาก็รู้อยู่แล้วแต่ว่าเขาก็เล่นตามภาษาวัยคึกคะนองตามเด็ก
อืม ครับ ครับ
มันก็ไม่เห็นมันก็ไม่ผิดอะไรนะพระอาจารย์เขาถวายมาผมก็มาเป่าเล่น
อืม อืม ครับ
ก็ก็ดูเออก็ก็ใช่อยู่มันก็ไม่ผิดแต่มันผิดตรงที่ว่ามันเป็นถุงยางอนามัย
อา ครับ
แล้วเราไปมองว่านั่นคือถุงยางอนามัย พระไม่ควรจับต้องใช่ไหม
ครับ